ล่าสุดคุณแบงค์ศุภณัฐขวัญใจแม่ยก
อืม อืม
ล่าสุดคือเพจหนึ่งเนี่ยดันไปลงข่าวเพจก้าวไกลโกหกอะไรใช่ไหม
ค่ะ
ไปลงไหนเปิดภาพขึ้นมาเลยฮะเขาบอกเหมือนกับสงสัยว่าคุณแบงค์จะไม่เกณฑ์ทหาร
ค่ะ
แล้วก็มีการเขียนข้อความในทำนองที่บอกในฐานะที่พี่แบงค์เป็นผู้แทนราษฎรเป็นคนรุ่นใหม่เป็นลูกผู้ชายที่สาวๆด้อมส้มตามกรี๊ดยกเป็นไอดอล ประมาณว่า ยี่สิบห้า มิถุนาห้าห้า ศาลตัดสินคนชื่อเหมือนพี่แบงค์ข้อหาไม่ไปแสดงตนรับหมายเรียกทหาร คุณผู้ชมฮะพอข่าวนี้ก็เข้างานคุณแบงค์เลยคือคุณแบงค์เนี่ยเขาจะมีคนติดตามเขาเยอะ
อืม ใช่
ตัดภาพไปที่คุณแบงค์ศุภณัฐเลยฮะวันนี้ล่าสุดเจ้าตัวออกมาตอบโต้หมดทุกเม็ดนะฮะ
อืม
เห็นบอกว่าคุณศุภณัฐมีนชัยนันท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ล่าสุดนี่อ่ะลองดูเขาหน่อยฮะเจ้าตัวอธิบายว่ายังไงบ้างครับเมย์กับเหตุการณ์ที่มีการไปโพสต์บอกหนีทหาร
คือเขาบอกว่าอยากยืนยันว่าได้ผ่านกระบวนการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยเมื่อ สาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือ สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ยนะคะเข้าไปค่ายทหารมีเอกสารครบ
เออ
วันนั้นถ้าจำไม่ผิดทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์ก็ลงไปตรวจด้วย
อ๋อ
แล้วก็อยู่ตอนนั้น เพราะว่าตอนนั้นเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะ คุณศุภณัฐเลยอยากจะถามกลับว่า
เออ
ถ้าเขาอยากจะเห็นสูติบัตรของตนจำเป็นต้องเอามาโชว์ไหม แล้ววันนี้ก็บอกว่าต้องตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ หรือเปล่า คือมีการตั้งคำถามตอบแล้วก็บอก
เหมือนพูดง่ายๆคือถ้าคุณอยากรู้อะไรคือคุณถามแบบนี้คุณใส่ร้ายแบบนี้ผมก็ต้องหยิบออกมาหมดเลยเหรอ
อ่า ใช่ใช่
คุณศุภณัฐเองพูดน่าสนใจนะฮะบอกว่าขอพูดเลยว่าศุภณัฐมีนชัยนันท์อายุสามสิบสองปีใช่ไหมเอาจริงๆก็คือเขาเนี่ยมีเอกสารทั้งหมดใช่ไหมเมย์
เขามีเอกสารทั้งหมด แล้วเขาก็พร้อมจะยืนยัน แล้วเขาก็ยินดีที่จะแสดงข้อมูลนะคะ ที่จะบอกว่าเขาน่ะเกณฑ์ทหารมาแล้ว
อ๋อ เพราะว่าคุณศุภณัฐเนี่ยเพจเนี่ยไปลงบอกว่าเหมือนมีหมายศาลเขาก็บอกคุณกล้าพูดหรือไม่ถ้าคุณหาหมายศาลได้คุณก็หาเอกสารต่อได้ง่ายจะตาย
อ่า เอามาเปิดเผยสิ
หากทหารอยากจะเปิดเผยทหารอยากจะเปิดเผยข้อมูลผมก็ยินดีขณะเดียวกันผมก็จะได้เริ่มของสสคนอื่นยันครม
อืมอืม
อันนี้ก็เหมือนกับคืนทุกเม็ดคืนทุกดอกสมมุติว่าถ้าคุณตั้งข้อกล่าวหากันแบบนี้อ่ะทำไมผมก็ถามคนอื่นมั่งให้คนอื่นเอาเอกสารมาแจงมั่งนะ
ค่ะ อืม อืม
เออนี่ฮะ เจ้าตัวก็เลยบอกว่าเพจนี้เหมือนจะตรงใจทำลายชื่อเสียงหรือไม่ผมไม่ได้มองขนาดนั้นแต่ผมพูดตรงๆมันคือเพจ ไอ โอ ต้องหาคอนเทนต์หาเพจสื่อไม่อย่างนั้นก็อยู่ไม่ได้คุณไปดูได้เลยสสตัวเล็กไม่มีแสงก็โดนโจมตีสำหรับผมผมมั่นใจกระบวนการเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายนักข่าวถามประโยคสำคัญจับได้ใบดำใช่หรือไม่คุณศุภณัฐบอกผมผ่านกระบวนการเรียบร้อยไม่ขอตอบคำถามต่อเขาเก่งนี่ให้ไปหาต่อสิ
อืม
ก็จะได้รู้จักทักษะของเพจ ไอ โอ มันมีความสามารถแค่ไหนหรือเป็นได้แค่ราคาคุย
ค่ะ
อินชัยนันท์ไม่เกณฑ์ทหารแน่นอนไม่เข้ารับการเกณฑ์ทหารจนอายุถึงตัวทุกวันนี้ ถ้าคุณกล้าพูดอ่ะคุณพูดเลย
ไม่แต่เขาลงรูปเป็นรูปไง
ไม่
เอาเอาก็ผมถึงบอกไงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไปยืมกระแสประชาชนตั้งคำถามขึ้นมาเฉยๆถูกไหมฮะอ่ะถามว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าเอาง่ายสุดเลยถ้าคุณกล้าพูด ออกมาเลยครับ
แล้วสรุปว่าแบงค์เรื่องเกณฑ์ทหารยังไงครับเล่าให้
อ่า ผมมั่นใจว่าผมผ่านกระบวนการเรียบร้อยตามกฎหมายเอางี้กว่าวันที่สามเมษายนปีสองพันสิบสามคุณไปดูกันแล้วกัน
คือแบงค์แบงค์ไปไปจับใบดำ
อ่า
ได้ได้
ใบแดง
ใช่ผมเอาแค่นี้เลย
แต่แต่เราไม่
ผมเอาผมเอาผมให้สั้นๆเลยว่า
เราไม่ เรา
วันวันที่สามเดือนสี่ปีสองพันสิบสามคุณไปดูได้ว่าผมไปอยู่ที่ไหน
เราเราเราไม่เคย
พี่แบงค์มีใบสอดสี่สามไหม
อุ้ย อะไรนะครับ
มีใบสอดสี่สามไหม
มีใบมาโชว์ไหมอะพี่แบงค์
ผมมีใบแต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าวันนี้เขาถามผมว่าอยากเห็นสูจิบัตรผมผมต้องให้ไหมล่ะ
อ๋อ
ถ้าวันนี้บอกว่าอ้าวผมกับคุณแม่เป็นคนละคนกันต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ไหมล่ะ คือไม่ว่าใครจะถามแล้วแต่ถ้ามันเป็นประโยชน์กับประชาชนผมยินดีนะแต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรอันนี้ข้อที่หนึ่ง
อ่า
ข้อที่สองคือสิ่งที่คนกำลังพูดอยู่เนี่ยคุณเอาหลักฐานมาสิ ไม่งั้นคุณตั้งคำถามได้เป็นร้อยเรื่องอะครับ แบงค์หน้าแขนขาไม่เท่ากันแขนไม่เท่ากันคุณตั้งได้ทุกเรื่องหรอครับ เอาง่ายๆเลยครับถ้าคุณมั่นใจว่าใช่คุณเอาคุณพูดเป็นคุณอย่าพูดเป็นประโยคคำถามนะคุณอย่าพูดเป็นประโยคคำถามคุณพูดเป็นประโยคบอกเล่าเลยนะครับเป็นการกล่าวหาไปเลยนะครับผมว่าได้ฟ้องทุกตัวแต่ทุกวันนี้คุณตั้งคำถามและหลอกให้ประชาชนที่เขาไม่รู้กฎหมายมาพูดแล้วเขาก็มานั่งคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ปัญหาคือประชาชนน่ะมันเสี่ยงแต่ไอตัวคนตั้งเรื่องอ่ะไม่เสี่ยง
นี่ล่าสุดคือเข้าใจความหมายของอะไรนะสสแบงค์เขาใช่ไหม
ค่ะ
คือคนพอเอาพูดกันบางคนไม่ชอบก้าวไกลก็พิมพ์ด่าเลย
อืม
เฮ้ยเพจไม่โดนไงไอ้คนพิมพ์ด่านี่จะโดนนะล่าสุดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้นัดกินข้าวกับพรรคฝ่ายค้านใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เมื่อเช้า
พรรคพรรคเดียวเหรอ
<laughs> เขาก็มีหลายพรรคอยู่เป็นธรรมพรรคนู่นพรรคนี่
เนี่ย
แต่ก็ยังเมื่อเช้านี่ยังไม่ได้ confirm ว่าจะไปร่วมด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ล่าสุดต้องออกมาตอบเรื่องของกรณีสสแบงค์ใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะก็คือทางด้านคุณพิธาบอกว่ายังไม่ได้เห็นเอกสารจากสสแบงค์แต่ก็ว่ากันไปไม่เป็นไรรอดูว่าจะมีใครมาอธิบาย แต่กรณีเนี้ยเชื่อได้ว่าจะมีการสามารถอธิบายได้ในทุกกรณีสำหรับสสก้าวไกลค่ะ
ก่อนหน้านี้จิรัตน์ใช่ไหม
ใช่คุณจิรัตน์
แล้วก็มาเจอสสแบงค์อีกคนหนึ่งฮะ
ใช่ค่ะ
กังวลครับก็เป็นกระบวนการว่ากันไปวันนี้ก็คงจะเป็นหนึ่งในวาระว่าโอเคเดือนกุมภาพันธ์มีลงพื้นที่ที่ไหนใครทำอะไรบ้างมีกฎหมายอะไรจะเข้าเสนอบ้างสภาจะมีประชุมวันที่สิบหกใช่ไหมแล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่สถานการณ์ทางการเมืองหลังจากเมื่อวานก็คงไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับ
เพจก้าวไกลโกหกอะไรก็เริ่ม แบบเริ่มขุดคุยเริ่มแบบมาแชร์กันอีกล่าสุดเรื่องของการเกณฑ์ทหารของคุณแบงค์
อ๋อครับ
ศุภณัฐโดนด้วยได้ทราบได้รับรายงานหรือยัง
ครับ เอ่อผมยังไม่ได้เห็นนะครับก็ว่ากันไปไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวลองลองดูว่าจะมีใครที่จะต้องอธิบายอะไรอย่างไรมันก็เชื่อว่าเชื่อมั่นว่าชี้แจงได้ทุกทุกกรณีเหมือนอย่าง
อ่าเพราะฉะนั้นประมาณนี้